สวัสดีค่ะ เอา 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 เร็วๆ ไปยังล่ะ นี่ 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 กกนี่ เร็วๆ เร็วๆ กกนี่ เร็วๆ เร็วๆ กกนั่น เร็วๆ ไปยังล่ะ ประกวดทำโซ่หลุดนะคะ แม่ๆ ดูประกวดทำโซ่หลุด วิ่งตามตูดช้าง กลัวโมแฮเอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าโมแฮเล่นน้ำรุนแรงนะคะ ดูนะคะ โอ้ย จริงๆ เลยนะคะ โมแฮ เสียงนะคะ เสียง เสียง เสียงโมแฮหวานเชียวนะคะ ไปใส่ตัวยูไว้ถ้าแม่เธอส่วนโซ่ ดูนะคะ เล่นแรงมากเลยนะคะ เล่นแรงมากเลย น่ะ เล่นโชว์
ทำเหล็กซะล่ะ เหล็กน้ำบันไดซะล่ะ รอ รอ รอไป
ดูนะคะ
รอไป
ขึ้นมาแล้วนะคะ มา มา ขึ้นมาเร็ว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  มา มา เออ มา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว ไม่ขึ้นนะคะ ลงไปอีกแล้วนะคะ ลงไปเล่นอีกแล้ว ลงไปเล่นอีกแล้วนะคะ ลงไปเล่นน้ำอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ วิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งไปแล้วนะคะ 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 เล่นใหญ่เลยนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขของโมแฮนะคะ ความสุขโมแฮ ตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะ
ยัด ยัด เฮ้ย
ดูนะคะ
ยัด ยัด ยัด
ดูความซนความดื้อนะคะ เล่นน้ำนะคะ ดูนะคะ โอ้ย โอ้ย จริงๆ นะคะแม่ๆ
จอมยุทธวิทยา
เล่นไปทั่วเลย ฝากแม่ๆ นะคะ เมตตาช่องเล็กๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องด้วยนะคะ ไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ